และนี่คือการรีวิว iTec Splash1 และ Splash2 ครับ เป็นมือถือคุ้มค่าในงบไม่เกิน 3,000 บาท และเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่หลายๆ คนอยากจะรู้ว่าในงบนี้มีอะไรคุ้มค่ากันบ้าง ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ กับรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZIXZESTER Let's go สำหรับ iTec นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับความคุ้มค่านั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปว่าน้องนะครับทั้ง Splash1 แล้วก็ Splash2 เนี่ยเป็นมือถือในงบประมาณไม่เกิน 3,000 บาทนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องมาแจ้งคุณผู้ชมนะครับว่า iTec Splash1 แล้วก็ Splash2 เนี่ยเหมือนกันทุกประการต่างกันที่การดีไซน์นั่นเองนะครับเริ่มต้นจากการดีไซน์กันก่อนนะครับ Splash1 นะครับจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับน้องจะมีความดีไซน์ใช้ความเรียบหรูนะครับมีความเลขาคณิตนะครับมีความเส้นริ้วรอยนะครับเล่นกับไฟได้ดีไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับจะมีลูกเล่นนะฮะเวลาเราโดนไฟอย่างเงี้ยก็จะสวยๆหน่อยนะครับส่วน Splash2 นะครับน้องจะมีความแบบครึมๆนะครับเรียบๆนะครับก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับกันลื่นนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับสำหรับเรื่องการดีไซน์ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับซึ่งทั้ง 2 รุ่นนะครับ Splash1 แล้วก็ Splash2 เนี่ยมีสีให้เลือก 3 สีเหมือนกันนะครับสีที่อยู่ในมือผมก็จะเป็นสี blue นะครับสีถัดมาก็จะมีสี silver นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะแล้วก็สีสุดท้ายสี Space Gray นะครับหรือว่าสีดำเทาเท่มากนะครับแล้วแต่คนชอบเนาะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นมือถือสีฟ้าที่แบบว่าฟ้าแบบนี้นะครับผมซึ่งน้องเนี่ยกล้าทำนะครับผมก็กล้าที่จะใช้เหมือนกันนะครับส่วนการดีไซน์อื่นๆนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับมีแจ็ครูฟัง 3.5 มีด้วยนะครับมีรูไมค์นะครับพอร์ตเนี่ยเป็น USB Type C แล้วนะแล้วก็มีรูลำโพงนะด้านขวามือนะครับจะเป็นปุ่ม power นะครับปุ่มเปิดปิดแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะส่วนด้านบนก็จะมีรูไมค์อีกตัวหนึ่งนะด้านซ้ายมือก็จะเป็นถาดใส่ซิมแบบนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับก็น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับสเปคภายในมีอะไรกันบ้างนะครับที่บอกไว้ว่าน้องเหมือนกันเลยนะขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยเป็น HD+ ขนาดหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD นะครับผมแล้วก็ค่า refresh rate เป็น 60 Hz ปกตินั่นเองนะครับน้องมาพร้อมกับ Android 11 นะครับชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Unisoc SC 9863A ตัวนี้ Octa Core ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับแรมให้มา4 GB นะครับ Storage 64 GB นะครับกล้องหลังให้มา 3 ตัวครับตัวเมนหลัก 16 ล้านพิกเซลบอกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide นะครับ2ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับแบตเตอรี่ให้ความจุมา 5,000 มิลลิแอมนั่นเองนะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับบอกแล้วไม่เกิน 3,000 แน่นอนนะครับซึ่งยุคนี้เนี่ยอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับผมราคาน่ารักมากๆนะครับก่อนอื่นเลยขอเริ่มต้นที่เรื่องของหน้าจอนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าราคานี้นะครับทำไมไม่ได้จอ Full HD เอาจริงๆครับผมมองแทบไม่ออกเลยนะครับว่าจอของเขาเนี่ยมันจะไปต่างกับ Full HD ยังไงเพราะว่าน้องเขานะครับค่อนข้างที่จะละเอียดพอตัวนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ค่า refresh rate 60 Hz เนี่ยก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าใน rate ราคานี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเกณฑ์กลางๆมากๆนะครับใช้จอได้ดี แต่สิ่งที่ชอบที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของ ความสว่างหน้าจอนะครับผมบอกเลยว่าใน rate ราคานี้ไม่มีรุ่นไหนนะครับผมให้ความสว่างได้เท่าน้องอีกแล้ว ตัวนี้เนี่ยสู้แดดได้นะครับผมเอาไว้แน่นอนแล้วกล้าพูดได้เลยว่าใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยไม่มีรุ่นไหนให้จอสว่างเท่ากับน้องสองรุ่นนี้แล้วนะครับโคตรเจ๋งบอกเลยเจ๋งมากนะครับผมในเรื่องของความสว่างหน้าจอตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าน้องจะสว่างขนาดนั้นนะครับลองเปิดดูทำได้จริงนะครับผมถือว่าเจ๋งนะครับตัวนี้ผ่านแน่นอนสอบผ่านนะครับส่วน YouTube นะครับน้องสามารถดูได้ความละเอียดที่ 1080p นะครับหรือว่า Full HD Plus นั่นเองนะครับรองรับเป็น 60 เฟรมด้วยนะส่วน Netflix นะครับน้องรองรับที่ L3 หรือว่าความละเอียด SD นั่นเองนะครับ 480p สามารถดูได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับส่วนเรื่องของลำโพงคุณภาพเป็นยังไงไปลองฟังดู
จะบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม なんだって。バーカって言ったのよ。ミワミワ。娘子。
ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องเป็นลำโพงเดี่ยวเนาะผมว่าคุณภาพเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับถือว่าใช้ได้ส่วนในเรื่องของความดังก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนการใช้งานทั่วไปเป็นยังไงบ้างนะครับน้องเป็น Android 11 นะครับเราก็เคยใช้งานผ่านมาบ้างแล้วนะครับโอเคอยู่นะครับใช้งานง่ายปกติทั่วๆไปเลยนะครับใช้งานได้ตามปกตินะส่วนในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับหลายคนอาจจะบอกว่า Unisoc มันจะสู้ Snapdragon ได้ไงคือคุณผู้ชมครับใน rate ราคานี้เนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่า Unisoc นะครับถือเป็นชิปเซ็ตที่ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเลือกใช้เป็น Unisoc SC 9863A นะครับถามว่าแรงมากไหมคือในงบประมาณนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าแรงในระดับหนึ่งนะครับก็พอตัวบอกเลยว่าวัดได้นะครับส่วนการเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะครับไปลองเล่นมาประมาณ 3 เกมแล้วกันนะครับเกมสามัญประจำบ้านเนาะ ROV นะครับน้องสามารถปรับได้ที่ 60 เฟรมนะครับผมแล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับระดับสูงนะ ROV ถือว่าเล่นได้นะครับผมชิวๆเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเอาลื่นจริงๆนะครับผมแนะนำเป็นปรับกราฟิกเป็นกลางก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะปรับ frame rate เหลือสัก 45 เฟรมก็ได้นะครับแล้วแต่คนว่าอยากได้แบบไหนส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อาจจะปรับกราฟิกเป็นกลางนะครับแล้วก็ใช้ frame rate เป็น 60 เฟรมนะมันจะได้เล่นลื่นๆสบายๆตานะครับสามารถเปิด 60 เฟรมได้นะครับเล่น ROV ได้ชิลนะครับเล่นได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ Free Fire นะครับจริงๆเนี่ยน้องเขานะครับปรับกราฟิกเป็นกลาง frame rate ปรับเป็นสูงได้เลยนะก็เล่นได้นะครับผมถามว่าจังหวะยิงจังหวะ fight เป็นยังไงผมว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยการจับถือก็ใช้งานได้ดีนะครับสำหรับ Free Fire เนาะส่วน PUBG นะครับจริงๆหลายคนอาจจะมองว่า PUBG น้องจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะน้องเป็นมือถือใน rate ราคานี้นะครับจริงๆถ้าเราตั้งค่าดีๆผมว่าเล่นได้นะครับน้องเนี่ยสามารถปรับเป็นไหลลื่นนะครับจริงๆมันสามารถปรับเป็น HD ได้แต่ว่าแนะนำนะครับปรับเป็นไหลลื่นนะครับแล้วก็เปิด frame rate เป็น 30 เฟรมหรือว่าเป็นระดับกลางนั่นเองนะครับจะสามารถทำให้เราเนี่ยเล่นได้ชิลมากยิ่งขึ้นนะครับเอาจริงๆเราก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมนะว่าเฮ้ยเราซื้อมาเล่นเกมไม่เห็นดีเลยนะครับไม่จริงนะครับอย่าไปเชื่อจนกว่าเราจะได้ลองนะครับมันเล่นได้นะครับผมน้องเล่นเกมได้นะครับแล้วก็เล่นได้โอเคด้วยนะครับส่วนในเรื่องของอุณหภูมิการจัดการความร้อนนะครับตอนเล่นเกมเนี่ยผมว่ากลางๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบ มาร้อนขนาดนั้นนะครับสามารถอยู่ในเกณฑ์ที่พอทนได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกนอกบ้านหรือว่าแบบไปตากแดดอะไรแบบเนี้ยน้องก็อาจจะมีอุณหภูมิที่อุ่นๆนิดนึงนะครับก็ต้องแจ้งตามตรงนะส่วนในเรื่องของกล้องนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับคือใน rate ราคานี้นะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมว่ากล้อง 3 ตัวนะครับผมมี 3 เลนให้เลือกใช้ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับในงบ 2,900 นะครับผมได้กล้องถึง 3 ตัวมีให้เลือกใช้ทุกๆสถานการณ์เลยนะครับมาพูดถึง skin tone กันบ้างนะครับตัว main หลัก 16 ล้านพิกเซลนะครับ skin tone จะมีความอมแดงนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะมีความใช้เวลาในการประมวลผลหน่อยหนึ่งนะครับในการถ่ายภาพโหมดปกตินั่นเองนะครับส่วนเลนส์ ultra wide อันนี้เร็วมากนะครับสามารถกดถ่ายได้รัวๆเลยนะครับผมก็จะมีความกว้างเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะถ่ายภาพหลายๆคนอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเลนส์ macro นะครับก็ต้องเข้าใกล้ระยะเขานิดนึงนะครับจึงจะสามารถถ่ายได้นั่นเองนะครับส่วนงานวิดีโอนะครับน้องสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 1080p 30 frame rate นะครับก็ถือว่า standard ทั่วๆไปนะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนั่นเองนะครับ
สำหรับการถ่ายวิดีโอของ iTec นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 2 นะ ซึ่งจะสามารถถ่ายได้ที่ 1080p นะครับ 30 frame rate เนาะ ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ คุณภาพก็ลองฟังดูว่าผมพูดเป็นยังไงนะครับ ผมพูดปกติเลยไม่ได้เสียงดังมากนะครับ
กล้องหน้านะครับ 8 ล้านพิกเซลให้มาถามว่าคุณภาพเป็นไงนะ skin tone จะมีความแบบอมเขียวนิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่คนชอบนะอมเขียวอมเหลืองประมาณนั้นเลยนะครับวิดีโอกล้องหน้าก็ถ่ายได้เท่ากันนะครับก็คือ 1080p 30 frame rate นั่นเองนะครับ
ทดสอบการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับของ iTec เนาะตอนนี้ก็จะสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดนะครับผม 1080p นะครับผมก็คุณภาพกลางๆแล้วกันนะครับจากที่ใช้งานมานะฮะลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ
ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวความจุแบตเตอรี่เขานะครับเอาจริงๆนะผมว่าแบรนด์ใหม่แบบเขาอาจจะทำแบตได้ไม่ดีนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมที่ใช้นะจาก 100% นะครับแบตเตอรี่ 100% ถึง 30% เนี่ยแบตช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อึดมากนะครับค่อนข้างที่จะอยู่ได้ครบวันนะครับถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็ม 100% ก่อนออกจากบ้านแบบนี้นะครับพยายามอย่าให้แบตต่ำกว่า 30% น้องจะค่อนข้างไหลอยู่ประมาณหนึ่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับโดยรวมสำหรับเจ้าตัว iTec นะครับ Splash 1 แล้วก็ Splash 2 เลยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าแล้วแบรนด์น้องใหม่นะครับเขามีศูนย์บริการหรือเปล่านะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามีครบอย่างแน่นอนนะครับ
สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทางตามนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok Shop Facebook หรือว่าจะเป็น Line Official นะครับ สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย
คุณผู้ชมล่ะชอบรุ่นไหนมากกว่ากันนะครับจริงๆมันก็เหมือนกันใช่ไหมแต่ต่างกันที่เรื่องการดีไซน์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมชอบการดีไซน์แบบไหนนะครับระหว่างเจ้าตัว Splash 1 หรือว่า Splash 2 นะครับทางนี้ก็แล้วแต่จริตแล้วก็คุณผู้ชมเลยนะครับว่าจะชอบแบบไหนส่วนเรื่องสีนั้นแล้วแต่ความชอบเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัว iTec นะครับ Splash 1 แล้วก็ Splash 2 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ description มันคอมเมนต์ description ไม่ได้ มันต้องคอมเมนต์ที่ช่องคอมเมนต์นั่นเองนะครับโอเคก่อนจากกันคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือในงบประมาณคุ้มๆนะครับไม่เกิน 3,000 บาทก็ฝาก iTec นะครับทั้ง Splash 1 แล้วก็ Splash 2 ไว้เป็นข้อพิจารณาไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มอาจจะซื้อไปใช้เองนะครับอาจเป็นเครื่องสำรองหรือว่าซื้อไปฝากน้องๆนะครับตัวเล็กๆช่วงประถมนะครับเหมาะกับคนที่เอาไปใช้งานต่อได้นะครับประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์เลยนะฮะโอเค ก่อนจากปันไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกนะครับฝากติดตามทุกๆแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok ชื่อเหมือนกันหมดเลยนะครับ ZZT ZIXZESTER ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream ZIXZESTER ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน